ที่พาผมมาถึงจุดนี้ขอมอบรางวัลนี้ให้วงการฮิปฮอปไทย
คนเดียวควบสองรางวัลไปเลยนะคะ ทั้งอัลบั้มยอดเยี่ยมและศิลปินเดี่ยวยอดเยี่ยมจากเวทีซีซันอวอร์ดครั้งที่ สามสิบเอ็ด กอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่เขารอมานานค่ะ เพราะว่าอยู่วงการมาเกือบ ยี่สิบ ปี ก็เพิ่งจะมีอัลบั้มแรกแบบจัดเต็ม Into the New Era และได้ชิงชัยบนเวทีนี้ในที่สุด นอกจากให้สัมภาษณ์ถึงความภูมิใจนะคะกอล์ฟยังมองว่าวงการเพลงหลังโควิด สิบเก้า ที่แม้จะกระทบเรื่องรายได้ศิลปิน แต่แง่ดีคือจากนี้วงการเพลงไทยได้มีอัลบั้มดีๆ ให้ฟังเพียบแน่นอนค่ะ
ผมว่าไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานเลยนะครับ เพราะว่าโควิดกลับทำให้ศิลปินมีเวลาในการหยุดทัวร์เพื่อจะทำอัลบั้มมากขึ้น เดี๋ยวก็จะมีรู้สึกจะมีอัลบั้มดีๆตามมาอีกเยอะยังโอมนะฮะกำลังทำ อัลบั้มบางกอกเลกาซี่ใหม่หรือผมว่า The Boy Way ก็น่าจะกำลังทำอัลบั้มอยู่ น่าจะเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากกว่านะครับ ผมว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีอัลบั้มเต็มตามมาปีหน้าอีกเยอะแยะมากมาย เพราะว่าเพราะว่าเวลาเราเหลือกันเยอะ
กว่า ห้า เดือนนับจากที่วงการดนตรีต้องหยุดกิจกรรมทุกอย่างลงหลังงานประกาศรางวัลกีตาร์แม็กเมื่อต้นเดือนมีนาคมพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จนศิลปินที่ไปร่วมงานต่างต้องกักตัวยาวนะคะ ศิลปินทุกคนก็พูดตรงกันค่ะว่าวงการเพลงหลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะว่าต้องหันไปพึ่งพิงคอนเสิร์ตออนไลน์ หรือการเล่นดนตรีแบบเว้นระยะห่าง เป็นโจทย์ใหม่ที่ต้องปรับตัวกันค่ะ